Å stikke hodet i sanden หมายถึงการเพิกเฉย หลบปัญหา หรือแกล้งทำเป็นไม่เห็นปัญหา แทนที่จะเผชิญหน้าและแก้ไข มาดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ Å stikke hodet i sanden løser aldri problemene. การเพิกเฉยไม่เคยแก้ปัญหาได้ Hun stakk hodet i sanden i stedet for å snakke med sjefen om konflikten. เธอเลือกหลีกเลี่ยงปัญหาแทนที่จะคุยกับหัวหน้าเรื่องความขัดแย้ง Foreldrene kan ikke stikke hodet i sanden når barna trenger hjelp. พ่อแม่ไม่ควรเพิกเฉยเมื่อเด็กๆต้องการความช่วยเหลือ Hun stakk hodet i sanden i håp om at problemet ville forsvinne. เธอเพิกเฉยโดยหวังว่าปัญหาจะหายไปเอง คำนี้เปรียบเหมือนภาพนกกระจอกเทศเอาหัวมุดลงดินเพื่อซ่อนตัว ขอบคุณที่ติดตามค่ะ